สวัสดีค่ะ พบกับสาวนะคะ ในรายการที่นี่ก็มี วันนี้นะคะ สาวก็อยู่ที่ โกลบอลเฮาส์ สาขาพังโคน วันนี้นะคะ สาวจะมาเลือกซื้อมุ้งตากอาหารสำเร็จรูปนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ โกลบอลเฮาส์ เขาจะมีขายหรือเปล่านะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจก็ตามสาวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ไง มุ้งตากอาหารสำเร็จรูป ใครจะคิดล่ะคะว่าที่ โกลบอลเฮาส์ เขาก็มีขายเหมือนกัน เป็นมุ้งตากอาหารขนาด 3 ชั้นนะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ ตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ สำหรับไว้ตากอาหารในหน้าร้อนแบบนี้นะคะ แดดแรงๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ผลิตจากเส้นใยนะคะ แข็งแรงมากๆเลยค่ะ หนาด้วย แล้วก็โครงสร้างของเขานะคะ ผลิตจากสแตนเลสนะคะ 3 ชั้นค่ะ เป็นสแตนเลสหมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็มีเชือกไว้ห้อยด้วยนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายๆมากๆเลยนะคะ มีซิปเปิดปิดนะคะ หมดกังวลเรื่องแมลงวันมาตอมอาหารของเรานะคะ หมดกังวลเรื่องแมวหรือหนูมาขโมยอาหารนะคะ ตัวนี้สามารถห้อยตากที่ไหนก็ได้นะคะ ราคาก็พิเศษมากๆเลยนะคะ เพียง 149 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อได้เลยนะคะ ที่ โกลบอลเฮาส์ สาขาพังโคนค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะคะ ก็สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ EP หน้านะคะ สาวจะพาไปตามหาสินค้าอะไรที่คุณคิดว่า โกลบอลเฮาส์ ไม่มีนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของสาวแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ